ที่พึ่งทางใจ เรื่อง ความสุข ความทุกข์ของมนุษย์เกิดจากอะไร ความสุข ความทุกข์ของมนุษย์ เกิดจากอะไรระหว่างการคิด พูด ทำ และเห็น บางคนบอกว่า ความคิดทำให้มีความสุข บ้างก็บอกว่า คิดแล้วทำให้มีความทุกข์ การพูดทำให้มีความสุขได้ หรือพูดแล้วทำให้มีความทุกข์ก็ได้ ทำแล้วมีความสุข หรือไม่ทำแล้วจะมีความสุขกว่า คิดว่าเห็นแล้วมีความสุข หรือเห็นแล้วกลับมีความทุกข์ จงคิดแต่ดี อย่าดีแต่คิด เคยเห็นคนที่นั่งยิ้มคนเดียวไหม แสดงว่าเขากำลังคิดสุขอยู่ เคยเห็นคนที่อยู่คนเดียวแล้วนั่งน้ำตาซึมไหม แสดงว่าเขากำลังคิดทุกข์อยู่ ดังนั้น ความคิดทำให้คนเป็นสุขก็ได้ ความคิดทำให้คนเป็นทุกข์ก็ได้ จงพูดแต่ดี อย่าดีแต่พูด ปากคนเราพูดดีก็มี พูดร้ายก็มี ปากร้ายใจดีก็มี ปากดีใจร้ายก็มี ปากหวานก้นเปรี้ยวก็มี คนนินทาชาวบ้านก็มี คนที่พูดถึงเรื่องคนอื่น แล้วมีความสุขก็มี ปากเราสำคัญมาก พูดชื่นชมคนก็ได้ พูดนินทาคนก็ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนเรานั้นมีสามปาก คือ 1. บุพพานี ปากวาจาเหมือนภาษาดอกไม้ 2. มธุพานี ปากหวานปานน้ำผึ้ง 3. คูถพานี ปากที่พูดถ้อยคำเหม็นเหมือนคูน จงทำแต่ดี อย่าดีแต่ทำ คนทำหาเรื่องชาวบ้านก็มี คนทำสิ่งดีๆและมีประโยชน์ก็มี สิ่งที่เราทำได้ เช่น ให้กำลังใจลูกหลาน การเป็นจิตอาสา ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน จงเห็นแต่ดี อย่าดีแต่เห็น สายตาเป็นสิ่งสำคัญ มองคนแล้วรังเกียจคนก็มี มองคนแล้วชอบคนเพราะดวงตาก็มี บ่อยครั้งที่เราตัดสินคนอื่นด้วยสายตาที่ผิดๆ มองดีก็ดี มองไม่ดีก็ไม่ดี ต้องพิจารณาให้ดี สรุปแล้ว ความคิดต่างหาก ที่ก่อให้เกิดความทุกข์หรือความสุข หากเราคิดดี ทำดี พูดดี นั่นหมายถึงความสุขจะบังเกิดแก่คนผู้นั้น แต่หากเราคิดไม่ดี ทำไม่ดี พูดไม่ดี ความทุกข์ ก็จะเกิดแก่คนผู้นั้นเช่นกัน